ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กลับมาอีกครั้งกับการสรุปภาพยนตร์นะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาสรุปภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจากปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ที่ชื่อว่า Enter Nowhere ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและเป็นวันที่ดีนะครับ เพื่อให้ไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าโจดี้และแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อว่าเควิน พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยมาถึงร้านสะดวกซื้อนะครับ แต่แล้วจู่ๆทั้งคู่ก็เล็งปืนไปที่แคชเชียร์และตะโกนให้เขาส่งเงินทั้งหมดจากเครื่องบันทึกเงินสดมา พนักงานคนนั้นก็ยอมทำตาม และเควินก็ออกไปข้างนอกพร้อมกับเงินทั้งหมด แต่โจดี้เนี่ยยังสังเกตเห็นตู้เซฟหลังเคาน์เตอร์ และก็เรียกร้องให้แคชเชียร์คนนี้เปิดมันออกมา แต่น่าแปลกใจนะครับที่พนักงานคนนี้เนี่ยยังคงใจเย็น และก็บอกกับเธอว่าเธอคงไม่ชอบสิ่งที่อยู่ข้างในตู้เซฟนี้แน่ๆ จากนั้นเขาก็เยาะเย้ยเธอ โดยบอกว่าจากทุกสิ่งที่เธอทำในชีวิตของเธอ เธอเลือกที่จะทำสิ่งนี้หรือ ซึ่งคำพูดนี้ทำให้โจดี้โกรธจัดเลยนะครับ และเริ่มนับถอยหลังถ้าหากเขาไม่ทำตามสิ่งที่เธอสั่งแล้วก็เสียงปืนจะดังสนั่นก้องกังวานไปทั่วอากาศในไม่กี่วินาทีต่อมาแน่นอน หลังจากนั้นฉากก็เปลี่ยนไปที่ป่าแห่งหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นผู้หญิงที่ชื่อว่าซาเมนธาเธอกำลังเดินอยู่และดูเหมือนว่าเธอจะหวาดกลัวตื่นตระหนกไปด้วย เธอสังเกตเห็นกระท่อมเล็กๆอยู่ห่างไกลออกไปนะครับ และเธอก็วิ่งไปที่นั่นหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากใครสักคน ซาเมนธาพบว่าที่นั่นเนี่ยว่างเปล่า แม้ว่าจะมีวิทยุเก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่น เตียงและกระเป๋าที่บรรจุอาหารอยู่ข้างในบ้าง แต่แล้วเธอก็สังเกตเห็นชายคนหนึ่งถือขวานเดินเข้ามาใกล้กระท่อมหลังนั้น เธอจึงรีบซ่อนตัวทันทีนะครับ และชายคนนั้นก็เข้าไปในกระท่อม ในขณะที่ซาเมนธาเธอซ่อนอยู่ใต้เตียง ชายคนนั้นได้คว้ากระเป๋าที่มีอาหารอยู่แล้วก็เดินออกไป ทำให้ซาเมนธาถอนหายใจด้วยความโล่งอก ต่อมาไม่นาน เธอก็รีบวิ่งออกจากกระท่อมอย่างบ้าคลั่ง จนมาเจอกับชายคนเดิมนะครับ และเธอก็สะดุดล้มกับพื้นอย่างแรงจนเธอเจ็บขา แต่ชายคนนั้นชื่อว่าทอม กลับกลายเป็นคนใจดีอย่างน่าประหลาดใจ และก็เสนอที่จะช่วยเหลือเธอ ทั้งสองคนกลับไปที่บ้านหลังเมื่อกี้นะครับ ซึ่งทอมเนี่ยดูแลอาการบาดเจ็บของเธออย่างระมัดระวัง ซาเมนธาขอโทษที่ขโมยอาหารของเขานะครับ และก็ยอมรับว่าเธอเนี่ยไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว และเธออธิบายว่ารถของเธอก็เสียตั้งแต่เมื่อคืนด้วย และสามีของเธอก็ไปที่ปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ แต่ไม่เคยเห็นกลับมาอีกเลย จากนั้นซาเมนธาก็ถามว่าเขามีโทรศัพท์ไหม แต่ทอมบอกว่าเขาไม่มี เขามีเพียงแค่วิทยุเก่าๆซึ่งใช้ไม่ได้แล้ว และเขาก็เล่าอย่างน่าประหลาดใจนะครับว่ารถของเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน และเขาติดอยู่ที่นี่มาประมาณสามวันแล้วนะครับ เมื่อได้ยินดังนั้นซาเมนธาก็หวาดกลัวจึงต้องการออกไปตามหาสามีของเธอทันที แต่เมื่อเขาเตือนเธอว่าอุณหภูมิภายนอกอาจจะลดลงถึงลบห้าองศา แต่เธอก็ยังยืนกรานที่จะไปที่รถของเธอนะครับ และทั้งสองคนก็มุ่งหน้าไปยังรถของซาเมนธา ซึ่งทีนี้ทอมก็ตรวจสอบปัญหาแล้วก็พบว่ามันแค่น้ำมันหมดแค่นั้นเอง และตอนนี้สเมธาก็ถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับรถของทอมล่ะ ทอมก็บอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยและทำให้มันพัง จากนั้นทั้งคู่ก็ทิ้งโน้ตไว้ให้อาดัมสามีของสเมธานะครับ และทั้งสองก็หยิบผ้าห่มจากรถก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังบ้านหลังเมื่อกี้ ต่อมาเมื่อทั้งสองคนอยู่ในบ้านหลังนี้ ทอมก็เอาน้ำที่ตักมาจากลำธารเล็กๆใกล้ๆให้สเมธา แต่แปลกที่เขาหันกลับไปอีกครั้ง เขาก็กลับหามันไม่เจอแล้ว เรื่องนี้ทำให้ทอมแปลกใจมากนะครับ และทอมก็ถามคำถามที่น่าสงสัยนะครับว่าทำไมสามีของเธอถึงทิ้งเธอไว้ในรถเพียงลำพังทำไมไม่ไปด้วยกัน และสแมนธาก็เผยนะครับว่าเพราะว่าเธอตั้งครรภ์อยู่ก็เลยทำให้เธอเดินเท้าลำบาก เมื่อทอมได้ยินดังนั้นนะครับ ทอมก็เสนอที่จะนอนบนพื้น และก็ให้เตียงแก่เธอ พร้อมสัญญาว่าจะพาเธอออกไปจากที่นี่ และในฉากภาพยนตร์ก็ตัดกลับไปที่สแมนธาฝันร้ายนะฮะเมื่อเธอพยายามเรียกหาใครบางคน ในขณะที่บิดเร้าด้วยความเจ็บปวด พอเธอตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย เธอก็พบว่าทอนเนี่ยหายไปไหนแล้ว และเธอก็ตกใจยิ่งกว่าเมื่อเธอพบว่ามีผู้หญิงผมบลอนด์นอนหมดสติอยู่ข้างนอก จากนั้นเธอก็ลากผู้หญิงคนนั้นเข้ามาในบ้านนะครับ ส่วนทางด้านทอมนั้นตอนนี้เขากำลังถ่ายน้ำมันจากรถของเขาไปให้รถของสเมนธา หลังจากนั้นไม่นานครับผู้หญิงผมบลอนด์ก็ตื่นขึ้น ซึ่งกลายเป็นว่าเป็นโจดี้จากฉากเปิดเรื่องนะครับ เธอตกใจกับสถานการณ์ที่เธออยู่ สเมนธาจึงพยายามอธิบายว่าเธอถูกพบหมดสติอยู่ข้างนอกได้อย่างไร แต่โจดี้ผู้สงสัยกลับถามอย่างโกรธเคืองนะครับว่าเควินอยู่ที่ไหน สเมนธาไม่รู้นะครับว่าเธอกำลังพูดถึงใคร ทันทีนั้นเธอก็เลยรีบวิ่งออกไป และตัดกลับมาที่ทอมนะครับ ตอนนี้เขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากระยะไกลทำให้ทอมตกใจมาก จนทำให้เขาเทน้ำมันเบนซินหก หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และทอมก็รีบตะโกนถามว่ามีใครอยู่แถวนั้นไหม แต่ไม่มีเสียงตอบกลับนะครับ ในขณะเดียวกันโจดี้ก็กลับมาที่กระท่อมด้วยความหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด ที่ไม่มีโทรศัพท์หรือห้องน้ำเลย เธอคิดว่าที่นี่เป็นบ้านของซาเมนธาและเธอก็อาศัยอยู่ที่นี่เหมือนกับฤาษี แต่ซาเมนธาก็อธิบายกับเธอนะครับว่าซาเมนธาเนี่ยก็มาติดอยู่ที่นี่เหมือนกัน เธอและสามีของเธอรถน้ำมันหมด และทันใดนั้นทอมก็มาถึงและตกใจกับสิ่งที่มีผู้หญิงคนใหม่มาถึงที่นี่ โจดี้จึงแนะนำตัวเองนะครับ จากนั้นเขาก็ถามถึงเรื่องราวของเธอ และโจดี้ก็ตอบว่าเธอมาจากดีทรอยต์ เธอทะเลาะกับแฟนหนุ่มของเธอ สุดท้ายเขาก็ไล่เธอลงจากรถและทิ้งเธอไว้บนถนน ทอมก็เลยบอกว่าเธอสามารถอยู่ที่นี่ได้ แต่เธอต้องเริ่มช่วยงานตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ซึ่งเธอก็ตอบตกลง ในค่ำคืนนั้นเองนะครับ เราเห็นว่าโจดี้เนี่ยฝันร้ายว่าถูกมัดและฉีดยาโดยใครบางคน ในวันต่อมานะครับโจดี้และซาเมนธาเริ่มพูดคุยกันอย่างเป็นมิตรและเริ่มเรียนรู้เรื่องราวของกันและกันมากขึ้นแต่บางบทสนทนาของพวกเขาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นโต้เถียงกันอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อพวกเขาไม่เห็นด้วยกันกับสถานที่ที่พวกเขาอยู่เนื่องจากโจดี้มั่นใจนะครับว่าพวกเขาอยู่ในวิสคอนซิน ในขณะที่ซาเมนธายืนยันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังอยู่ในวิลเฮมเชียร์ ส่วนทางด้านทอมนั้นตอนนี้เข้าไปในป่าลึกอีกครั้งแล้วนะครับ เขากำลังทำเครื่องหมายบนต้นไม้เพื่อวัดระยะทางที่เขาเดินทางมาแต่ด้วยความสยดสยองนะครับเขาได้พบว่าตัวเองเนี่ยกลับมาที่กระท่อมที่เขาเริ่มต้น มันดูเหมือนกับว่าเขาเนี่ยกำลังเดินเป็นวงกลม ต่อมาเขาได้เจอกับโจดี้นะครับและโจดี้ก็บอกว่าเซเมธาเสียสติไปแล้วเพราะเธอคิดว่าพวกเขาอยู่ในวิลเฮมเชียร์ ทอมก็ตกใจเช่นกันครับแล้วก็รีบไปคุยกับเซเมธาต่อมาทั้งสามคนก็เริ่มถกเถียงกันเรื่องสถานที่แห่งนี้แต่สถานการณ์กลับแย่ลงไปเมื่อทอมอ้างว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในเซาท์ดาโคตา และคำพูดของทอมก็ยิ่งทำให้ทั้งสามคนสับสนมากขึ้นไปอีกเพราะต่างคนต่างก็มั่นใจในสถานที่ที่พวกเขาอยู่ ทอมรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแน่ๆและมันร้ายแรงกว่าที่คิดเขาก็เลยถามสาวๆทั้งสองคนนะครับว่าพวกเธอแน่ใจจริงๆหรือว่าพวกเธออยู่ที่ไหน ต่อมาดูเหมือนว่าทอมจะรู้อะไรบางอย่างแล้วนะครับเขาก็เลยเตือนทั้งสองคนว่าตอนนี้เนี่ยเวลาจะหมดแล้วพวกเขาจำเป็นที่จะต้องเดินทางเร็วที่สุดและตอนนี้พวกเขามีน้ำและอาหารเหลือน้อยซึ่งเป็นอันตรายมากๆทอมเลยแนะนำนะครับว่าพวกเขาควรที่จะออกไปในวันพรุ่งนี้เลยแล้วก็เดินไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งพ่อผู้หญิงก็เห็นด้วยนะครับและในค่ำคืนนั้นเองเราเห็นว่าทอมฝันร้ายเช่นเดียวกันกับทั้งสองคนความฝันของทอมเนี่ยเกี่ยวกับปืนนะครับ ต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสามคนก็ออกเดินทางจากกระท่อมแห่งนี้แล้วก็เดินไปเข้าไปในป่า ระหว่างทางซาแมนธาและโจดี้ก็เริ่มพูดคุยกันและโจดี้ก็เล่าว่าเธอเนี่ยไม่เคยเจอแม่ของเธอเลยปรากฏว่าแม่ของเธอเสียชีวิตในวันที่เธอเกิดนะครับและเธอเติบโตมากับปู่ย่าตายายของเธอ ต่อมาไม่นานโจดี้ก็สะดุดล้มกับอะไรบางอย่างทำให้เงินจำนวนหนึ่งของเธอออกมาจากกระเป๋า ทอมตกใจมากนะครับแล้วก็ถามว่าเธอได้เงินมากมายอะไรขนาดนี้มาได้อย่างไรแต่เธอก็ตอบง่ายๆนะครับว่าเธอได้มาจากการทำงานกับแฟนหนุ่มของเธอ ในขณะเดียวกันความสนใจของซาแมนธาก็ถูกดึงดูดไปยังประตูแปลกๆบนพื้นดินจากนั้นทอมก็ใช้ขวานของเขาฟันแม่กุญแจนะครับและเมื่อพวกเขาเข้าไปข้างในพวกเขาก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นว่ามันเป็นหลุมหลบภัยทางทหารครับ พวกเขาพบกับอาหารกระป๋องและไวน์วินเทจมากๆอยู่ที่นั่น ยังรวมถึงแผนที่ด้วยนะครับจากนั้นซาแมนธาก็สังเกตเห็นว่าทุกอย่างที่นี่เขียนเป็นภาษาเยอรมันและเธอสงสัยว่าพวกเขาอาจจะอยู่ในโปแลนด์ โจดี้ถามว่าเธอรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรซาแมนธาจึงอธิบายว่าพ่อของเธอเป็นคนเยอรมันแต่แม่ของเธอเนี่ยเป็นคนสอนภาษาให้กับเธอเพราะพ่อของเธอเสียชีวิตในสงคราม โจดี้ตกใจกับความบังเอิญนี้มากๆนะครับและเธอก็สารภาพว่าพ่อของเธอก็เสียชีวิตในสงครามด้วยเช่นกัน จากนั้นทั้งสามคนก็เก็บอาหารและเครื่องดื่มก่อนที่จะออกจากบังเกอร์นี้ไป แต่แล้วนะครับไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็พบว่าตัวเองเนี่ยกลับมาที่กระท่อมหลังเดิม สิ่งนี้ทำให้พวกเขาตกใจมากเพราะพวกเขาแน่ใจนะครับว่าเดินเป็นเส้นตรงแน่ๆและเดินทางไกลจากกระท่อมไปมากๆแล้ว แต่พวกเขาก็ยังกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เย็นวันนั้นนะครับระหว่างอาหารค่ำทอมเปิดใจและก็บอกว่าคงจะไม่มีใครข้างนอกที่สังเกตเห็นว่าพวกเขาหายตัวไปเพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครมาตามหาพวกเขาเลย และทอมก็เปิดเผยนะครับว่าแม่ของเขาถูกประหารชีวิตและเขาถูกเลี้ยงดูในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าในเซาท์ดาโคตา ต่อมาในขณะที่ผู้หญิงทั้งสองคนอยู่ตามลำพังซาแมนธาก็บอกกับโจดี้ว่าเธออยากจะเห็นเงินก้อนนั้นอีกครั้งหนึ่งเพราะเธอไม่เคยเห็นเงินมากมายอะไรขนาดนั้นมาก่อนเลย โจดี้ก็ดึงมันออกมาแล้วก็ยอมรับนะครับว่าเธอปล้นมาจากปั๊มน้ำมันและซูเปอร์มาร์เก็ตกับแฟนของเธอ ซึ่งทำให้ซาแมนธาตกใจมากนะครับแต่โจดี้แก้ตัวว่าเธอเติบโตมาโดยที่ไม่มีอะไรเลยและไม่เคยเรียนมหาวิทยาลัยดังนั้นเธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอด แต่อย่างไรก็ตามเมื่อตรวจสอบธนบัตรแล้วนะครับซาแมนธาก็คิดว่าเป็นเพียงแค่เรื่องตลกเพราะเงินถูกพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งตามที่เธอคิดมันคืออนาคตด้วยซ้ำไป ซึ่งคำพูดนี้ทำให้โจดี้ตกใจมากนะครับและเมื่อเธอถามว่าเธอคิดว่าปีนี้เป็นปีอะไรซาแมนธาก็บอกว่าปีนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เมื่อถูกถามคำถามเดียวกันโจดี้ก็โชว์เสื้อแจ็คเก็ตของเธอออกมาให้ดูทำให้ซาแมนธาตกตะลึงนะฮะ ทันใดนั้นทอมก็เข้ามาและผู้หญิงทั้งสองคนก็ถามทอมนะครับว่าปีนี้คือปีอะไร ทอมก็อ้างอย่างน่าตกใจนะครับว่าปีนี้เนี่ยคือปี สองพันสิบเอ็ด จากนั้นผู้หญิงก็เปิดเผยว่าพวกเขามาจากปีไหนกัน ทอมก็สงสัยนะครับว่าพวกเขาล้อเล่นหรือเปล่า ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังสนั่นจากภายนอกเพิ่มความหวาดกลัวให้กับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทอมก็แอบมองออกไปเห็นชายคนหนึ่งถือปืนไรเฟิลและพวกเขาจึงก้าวออกไปข้างนอกและก็ถามหาความช่วยเหลือจากชายคนนั้นอย่างระมัดระวัง แต่ชายคนดังกล่าวยกปืนไรเฟิลขึ้นมาแล้วก็พูดเป็นภาษาเยอรมันนะครับ ทอมรีบวางขวานลงทันทีและสเมธาก็บอกว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใครแต่ชายเยอรมันก็ทำให้ทอมหมดสตินะครับ เช้าวันต่อมาทอมก็ตื่นขึ้นมาโดยที่มือและเท้าของเขาถูกมัดแล้ว และเขาสังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงถูกมัดติดอยู่กับเก้าอี้ด้วยในขณะที่ชายชราเยอรมันได้หายตัวไปแล้ว จากไวน์วินเทจวิทยุเก่าๆและหลุมหลบภัยพวกเขาคิดว่าพวกเขาน่าจะเดินทางข้ามเวลาไปในสงครามโลกครั้งที่สองหรือเปล่า ซึ่งมีหลุมหลบภัยเนี่ยเป็นข้ออ้างของสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขา จากนั้นซาเมนธาก็ถามทอมว่าการเดินทางข้ามเวลาถูกประดิษฐ์ขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด หรือไม่และก็เลยทำให้เขามาที่นี่หรือเปล่า อย่างไรก็ตามทอมก็ชี้แจงนะครับว่าถึงแม้ในปี สองพันสิบเอ็ด จะดูน่าเหลือเชื่อแต่มันก็ไม่ได้ก้าวหน้ามากมายในขณะนั้น ต่อมาไม่นานชายชาวเยอรมันก็มาและก็แก้เชือกให้กับทอมก่อนที่จะผลักเขาออกจากกระท่อมหลังนี้อย่างรุนแรง ชายคนนั้นไม่เข้าใจภาษาอังกฤษและเริ่มทำร้ายทอมในป่านะครับ อยู่มาวันหนึ่งทอมสามารถหลุดพ้นและพยายามวิ่งหนีไปได้แต่ชายชาวเยอรมนีก็จับตัวเขากลับมาได้อีกครั้งหนึ่งและก็จับเขามัดไว้กับต้นไม้ในป่า ต่อมานะครับชายชาวเยอรมันกลับมาที่กระท่อมและก็ถามด้วยความโกรธว่าผู้หญิงสองคนนี้มาจากไหน สายตาของชายคนนี้จับจ้องไปที่จี้คอของโจดี้นะครับ และชายผู้โกรธเคืองนี้ก็ถามว่าเธอได้จี้นี้มาได้อย่างไรสเมธาแปลกใจนะครับว่ามันเป็นของแม่โจดี้หรือเปล่าแต่ชายชาวเยอรมนีไม่เชื่อเธอแล้วก็ยกปืนขึ้นมาเพื่อที่จะยิงสเมธาก็เปิดเผยนะครับว่าเธอก็มีล็อกเก็ตที่คล้ายกันทำให้ชายชาวเยอรมันสับสนนะครับดึงเหรียญล็อกเก็ตของเขาออกมา ซึ่งมันดูเหมือนกันเลยแล้วก็มีรูปผู้หญิงคนหนึ่งด้วยสเมธาก็รู้สึกตกใจมากนะครับจำได้ว่านี่เป็นแม่ของเธอนี่ ต่อมาชายชาวเยอรมันก็พาผู้หญิงสองคนนี้ไปหาทอมนะครับและสเมธาถามว่าเขามีเหรียญล็อกเก็ตเหมือนกับพวกเขาหรือไม่แต่ปรากฏว่าทอมไม่มีจากนั้นพวกเขาก็เริ่มพูดคุยถึงสถานการณ์ที่แปลกประหลาดและปรากฏว่าทอมเนี่ยแก้เชื่อให้ตัวเองแล้วนะครับ
How to untie a slip knot.
ฉากก็ตัดกลับไปที่กระท่อมนะครับซึ่งชายชาวเยอรมันนอนหมดสติอยู่และก็ถูกมัดเอาไว้ในขณะที่อีกสามคนดูหวาดกลัวจากนั้นสเมธาก็เปิดเผยอย่างน่าตกใจนะครับว่าผู้หญิงในล็อกเก็ตเนี่ยคือแม่ของเธอในขณะที่โจดี้อ้างว่าเป็นคุณยายของเธอ ในขณะเดียวกันสเมธาก็ยังบอกอีกนะครับว่าพ่อของเธอชื่อฮันนอยมัน และหลังจากตรวจสอบเอกสารของชายชาวเยอรมันแล้วปรากฏว่าเขาเป็นคนเดียวกันเลยเมื่อสเมธาถามวันเกิดของโจดี้เธอก็เปิดเผยนะครับว่าคือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และปรากฏว่าเป็นวันครบกำหนดคลอดลูกของสเมธาพอดีและสเมธายังถามอีกนะครับว่าพ่อของโจดี้เนี่ยชื่ออดัมโคเฮนหรือเปล่า และทันทีนั้นโจดี้ก็ยืนยันว่าใช่ห้องในนั้นก็ตกอยู่ในความเงียบงันทันทีเหมือนกับว่าความจริงอันน่าสะพรึงกลัวกำลังจะกระจ่าง และในที่สุดสเมธาเนี่ยก็คือแม่ของโจดี้นั่นเองนะครับและความสยดสยองที่รู้ว่าสามีของเธอเสียชีวิตในสงครามก็ท่วมท้นตัวเธอ หลังจากที่เธอออกจากกระท่อมนี้ไปด้วยน้ำตา ทอมก็เข้ามาหาโจดี้แล้วก็บอกกับโจดี้ว่าจริงๆแล้วเธอคือแม่ของเขา โจดี้ก็บอกว่ามันไร้สาระน่าโดยชี้ให้เห็นว่าเขาไม่มีเหรียญล็อกเก็ตเลยและเธอก็ไม่ได้ท้องด้วยซ้ำไปแต่ทอมอ้างว่าเขามีเหรียญล็อกเก็ตแต่แค่ไม่ได้เอามันมาด้วยเขาเปิดเผยนะครับว่าแม่ของเขาเนี่ยเป็นอาชญากรที่ปล้นปั๊มน้ำมันไปทั่วรัฐยิงพนักงานเก็บเงินและถึงขั้นฆาตกรพ่อของเขาอย่างเควินด้วยซึ่งนำไปสู่การจับกุมและเธอถูกประหารชีวิต น้ำหนักในคำพูดของทอมซึ่งมันเป็นความจริงนะครับและมันก็ถาโถมเข้าใส่ใจโจดี้ทันที ทำให้โจดี้ออกจากกระท่อมนี้ไปด้วยและผู้หญิงสองคนก็ตามทันกันในป่าและสเมธาก็เสียใจมากนะครับที่รู้ว่าเธอเสียชีวิตในการคลอดลูก จากนั้นสเมธาก็ถามถึงอาดัมสามีของเธอกับโจดี้นะครับโจดี้ก็เลยเปิดเผยว่าพ่อของเธอเสียชีวิตในการสู้รบในสงครามเวียดนามและก็ทิ้งเธอไว้คนเดียวกับพ่อแม่ของอาดัมก็คือปู่กับย่าของเธอนั่นเอง โจดี้เล่าว่าปู่กับย่าและตากับยายของเธอเนี่ยชอบทำร้ายเธอมามากและโชว์รอยแผลเป็นที่โหดร้ายของเธอให้กับแม่เธอดูด้วยนะครับ ซึ่งทำให้สเมธาเสียใจอย่างมากต่อมาสเมธาก็เข้าไปหาพ่อของเธอและก็อธิบายทุกอย่างให้กับเขาฟังอย่างละเอียดนะครับเธอขยับเข้าไปแก้เชื่องให้กับเขาในขณะที่ทอมเตือนว่าฮันอาจจะเป็นอันตราย แต่สเมธาก็บอกทอมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอคือลูกสาวของฮัน จากนั้นเธอก็ขอร้องให้ฮันเชื่อใจเธอซึ่งเขาก็ตกลงครับแต่น่าเสียดายทันทีที่เขาเป็นอิสระฮันก็คว้าปืนและก็วิ่งหนีออกจากกระท่อมหลังนั้นไป และในขณะนี้สเมธาก็หวนนึกถึงฝันร้ายของเธออีกครั้งหนึ่งครับและเล่าให้โจดี้กับทอมฟังเธอเล่าว่าในความฝันของเธอเนี่ยเธออยู่บ้านคนเดียวตอนที่เธอเจ็บท้องคลอดในขณะที่อดัมอยู่ต่างประเทศและรถพยาบาลก็มาไม่ทันจากนั้นทอมก็เล่าว่าเขาก็ฝันถึงบาทหลวงที่ทำร้ายเขาด้วยเช่นกันและเขาก็ยิงบาทหลวงก่อนที่จะยิงตัวตายส่วนทางด้านโจดี้ยังคงจำความฝันของเธอว่าเธอถูกประหารชีวิตหลังจากการฆาตกรรมเควินได้ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาทุกคนเนี่ยฝันถึงความตายของตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามทอมเล่าว่าสิ่งเหล่านี้ยังคงไม่เกิดขึ้นดังนั้นพวกเขาคงยังมีเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงหรือหยุดพวกมันได้ พวกเขาตระหนักว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นจากการตายของฮัน พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะไปหยุดมันไว้ก่อน และพวกเขาก็ไปที่หลุมหลบภัยเพื่อตรวจสอบแผนที่นะครับและซาเมนธาก็เปิดเผยนะครับว่าพ่อของเธอเสียชีวิตจากเหตุการณ์โจมตีทางอากาศในเมืองวีลูนประเทศโปแลนด์ซึ่งเป็นที่ที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้นะครับ และวันนี้ก็เป็นวันที่ฮันจะเสียชีวิตทอมก็ตั้งทฤษฎีนะครับว่าฮันอาจจะยังไม่ตายและภรรยาของเขาจะไม่แต่งงานใหม่ และซาเมนธาจะพาแม่ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลนั่นก็หมายความว่าเธอจะรอดโจดี้จะเติบโตขึ้นเป็นผู้หญิงที่ดีๆแทนที่จะเป็นอาชญากรและทอมก็จะเติบโตขึ้นมากับแม่ที่แท้จริงของเขา ต่อไปนะครับกลุ่มนี้ก็ตัดสินใจพาฮันไปที่หลุมหลบภัยเมื่อมีการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นจริง พวกเขากลับไปที่กระท่อมฮะซึ่งฮันเนี่ยสามารถติดต่อทางวิทยุได้แล้ว พวกเขาพยายามเตือนฮันถึงเรื่องทิ้งระเบิดแต่ฮันไม่เชื่อพวกเขาและก็รีบวิ่งออกไปข้างนอกฮันยังคงยืนกรานครับว่าเขาจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จ ส่วนทอมก็พยายามหยุดเขาไว้นะครับแต่ชายสองคนนี้ก็ปะทุกันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดซึ่งระหว่างนั้นก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เมื่อเห็นดังนั้นครับฮันก็วิ่งหนีไปทิ้งอีกสองคนไว้ให้ดูแลโจดี้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างสิ้นหวัง ส่วนทางด้านทอมก็เริ่มตื่นตระหนกนะครับว่าถ้าหากโจดี้ตายเนี่ยตัวเขาก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นมาจากนั้นเขาจะรีบไปหาฮันในขณะที่ซาเมนธาอยู่ข้างๆลูกสาวนะครับ ซาเมนธาก็ต่อสู้สุดกำลังเพื่อให้ลูกของเธอมีชีวิตอยู่รอดหลังจากวิ่งไปสักพักหนึ่งในที่สุดทอมก็ตามฮันทันครับ ซึ่งเขาก็พยายามจะทำร้ายทอมอีกครั้งหนึ่งและทั้งสองคนก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดหลังจากนั้นฮันก็วิ่งหนีไปในทิศทางตรงกันข้ามอีกครั้ง และทอมก็ตระหนักว่าพวกเขาจะวิ่งไปทางไหนพวกเขาก็จะกลับมาที่กระท่อมกันอยู่ดี ทอมจึงมุ่งหน้าไปที่กระท่อมรอนะครับและทั้งสองคนก็กลับมาเจอกันที่กระท่อมอีกครั้งหนึ่งซึ่งโจดี้กำลังจะตายแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนทางด้านฮันก็เริ่มหยิบปืนขึ้นมายิงทอมแต่ตอนนี้ทอมเริ่มค่อยๆจางหายไปแล้วครับและในไม่ช้าเขาก็หายตัวไปอย่างสมบูรณ์เมื่อโจดี้สิ้นลมหายใจ เนื่องจากการตายของโจดี้เนี่ยหมายถึงการดำรงอยู่ของทอมด้วยนะครับและเมื่อเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้น ดังนั้นซาเมนธาก็เดินเข้าไปหาฮันด้วยความโกรธกล่าวหาว่าเขาก่อเรื่องทั้งหมดแต่ไม่มีเวลาให้เสียเปล่าเพราะเครื่องบินหลายลำกำลังอยู่เหนือศีรษะของทั้งคู่พร้อมที่จะทิ้งขีปนาวุธใส่ทั้งคู่ ซาเมนธาก็เลยอ้อนวอนขอพ่อของเธอให้ช่วยเหลือตัวเองด้วยไม่ใช่แค่เพื่อตัวเขาเองแต่เพื่ออนาคตของลูกหลานทั้งหมดของเขาด้วย และในที่สุดเขาก็เชื่อเธอนะครับแต่ในขณะที่พวกเขารีบไปที่หลุมหลบภัยขีปนาวุธหลายลูกก็ตกลงมาจากท้องฟ้าทำให้ซาเมนธาหัวฟาดหินและสลบไปนะครับแต่โชคดีที่พ่อของเธออุ้มเธอเข้าไปในหลุมหลบภัยและจัดการล็อกประตูเอาไว้ได้ทันเวลา ทีนี้เราจะเห็นว่าขีปนาวุธหลายลูกก็ยังคงตกลงมาจากท้องฟ้า ในระหว่างนั้นนะครับฮันก็ยังสังเกตเห็นการมีอยู่ของซาเมนธาก่อนที่เธอจะกระพริบเปิดปิดและหายตัวไปอย่างสมบูรณ์ ตัดกลับมาที่บ้านหลังนั้นครับตอนนี้เราเห็นว่าศพของโจดี้หายไปต่อหน้าต่อตาฮันมองไปที่รูปภรรยาของเขาแต่ในขณะนั้นเองขีปนาวุธขนาดใหญ่ก็พุ่งชนกระท่อมและทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ดูเหมือนว่าเวลาเริ่ม reset และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้เริ่มย้อนกลับไปและฉากก็ตัดกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ทีนี้เราเห็นว่าโจดี้อยู่ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่ปั๊มน้ำมันเหมือนตอนต้นเรื่อง แต่รูปลักษณ์ของเธอเปลี่ยนไปในครั้งนี้นะครับและเธอก็ดูมีรสนิยมมากๆต่างจากตอนแรกของเรื่องเลย หลังจากจ่ายเงินค่าสินค้าแล้วนะครับโจดี้ก็ออกจากร้านแล้วก็สังเกตเห็นเควินซึ่งตอนนี้มากับแฟนใหม่อีกคนหนึ่ง เธอเห็นว่าเควินกับแฟนใหม่ของเควินเนี่ยเดินเข้าไปในร้านและก็เอาปืนออกมาขู่พนักงานเพื่อเอาเงินพนักงานแคชเชียร์ก็ส่งเงินให้กับเขานะครับแต่ผู้หญิงคนนั้นก็เรียกร้องให้พนักงานเปิดตู้เซฟ และฉากก็ดำเนินไปเหมือนกับตอนต้นเรื่องเลยโดยที่พนักงานแคชเชียร์ตกลงที่จะเปิดมันและก็เตือนว่าเธอจะไม่สามารถรับมือกับสิ่งที่อยู่ข้างในได้แน่ ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นและฉากก็ตัดกลับไปที่โจดี้ซึ่งตอนนี้อาศัยอยู่ในบ้านหรูและเราเห็นพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ที่ประกาศการเสียชีวิตเมื่อเร็วๆนี้ของฮัน ซึ่งเป็นทหารผ่านศึกผู้เป็นที่เคารพและผู้ใจบุญจากนั้นโจดี้ก็เข้าไปหาแม่ของเธออย่างสเมธานะครับตอนนี้สเมธาก็แก่มากๆแล้วนะครับไม่ใช่สเมธาคนเดิมที่อยู่ในมิตินั้นแล้ว และทั้งคู่ก็เดินไปที่ชายหาดเพื่อโปรยเถ้ากระดูกของฮันและภาพยนตร์ก็จบลงด้วยความรู้สึกขมขื่นปนหวานหวานเผยให้เห็นว่าทอมเนี่ยอาจจะไม่เคยมีตัวตนอยู่ในไทม์ไลน์นี้ เนื่องจากว่าเขาเป็นลูกชายของโจดี้และแฟนขี้ขโมยของเธอครับและเส้นทางของพวกเขาได้แยกออกไปสู่โลกที่แตกต่างกันโอเคครับทุกคนขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ